ตาโล
Talo. Syö.
เชื่อ
Syö. Syö. Nam nam nam.
<laughs> ซื่อ อันนี้เป็นภาษาเสียงอีสานนะคะซื่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ วันนี้เราจะเอาขนมไข่นกกระทามาให้ฝรั่งน้อยสองคนชิมค่ะทุกคนเอามา จับดีๆนะลูก อันนี้เรียกว่าขนมไข่นกกระทา
Your highly accurate simulation of vacation awaits, human.
นกกระทาเป็น เอา
Grab a pass and put it in the slot to get started.
ซบ ก่อนได้ไหม ไข่นกกระทาอันนี้เป็นไซส์ปกตินะคะทุกคน ส่วนสไตล์แม่ก็คือขี้เกียจนะคะ ก็ทำไซส์จัมโบ้ด้วย จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ก็ประมาณนี้ <laughs> จัมโบ้เอาชิมดูซิเป็นไง
อืม อร่อย อร่อยมาก
อะไรนะ อะไรมาก นี่นะคะ เอาเลยต้องฉีกอย่างนี้ นี่ มันไม่ค่อยกรวงเลยค่ะทุกคน
Laita alas sen 0,5 tuntia.
แล้วก็ มันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ไปเอาแป้งมันฝรั่งของฝรั่งทำนะคะ ไม่ใช่ใช้แป้งมันสำปะหลังของบ้านเรา มันก็เลย มันรสชาติโอเค แต่ว่ามันไม่กรอบ
Näistä molemmista ihan
เท่าไหร่
loppuun saakka.
จะใช้ได้นะ เป็นไง โอเคใช่ไหม
อร่อยค่ะ นิดเดียว โอ้อร่อยมาก
แปลกนิดหน่อยแต่ว่าอร่อย
อืม ให้ด้วยไม่ร้อนก็ on se kertaa paremmaksi.
นึกอยากกินขนมนะคะ ก็เลยมีมันก็เลยเอาลองมาทำดู
I love your creativity, human.
ใช้ได้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนไปจะลองเอาคำภาษาไทยที่มันออกเสียงคล้ายๆภาษาฟิน มาลองถามเด็กๆดูนะคะ ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าแม่พูดคำภาษาไทยคำนี้คล้ายกับภาษาฟินว่าอะไร
Okay.
อุ้ย
Onko se
อุ้ย
Ava.
ถ้าแม่พูดภาษาไทย แล้วหนูฟังแล้วหนูคิดว่ามันเหมือนกับภาษาฟินคำว่าอะไรลองพูดดูนะ ฟังตอนแม่พูดแล้วหนูก็บอกว่าภาษาฟินมันจะเป็นคำอะไรนะ เริ่มแล้วนะ Huomenna มีภาษาฟินที่พูดแบบนี้ไหม
ไหน
ไม่มีเหรอ
Älä huomenna. Vähän haisee.
<laughs> ไม่แต่คำภาษาฟินที่พูดเหมือนกันนะ
Saako Antti selostaa vai pitääkö olla shut the fuck?
อันติพูดสิ
Mitä?
อันติฟังแม่พูดคำว่า huomenna มี
Huomenna.
Huomenna.
Huomenna yes
Mami sanoo tämän thaimaaksi, en sano sen suomeksi.
<laughs> เออ
Mä mietin, että mitä
Huomenna
huomenna.
huomenna huomenna
Huomenna. Huomenna.
huomenna
Huomenna.
มีภาษาฟินที่คล้ายๆกันก็คือ
Huomenna.
Huomenna แปลว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ en บอกอยู่เมื่อวานนะse oli eilen.
Huomenna ภาษาฟิน แปลว่าพรุ่งนี้ค่ะทุกคนมันก็จะออกคำเสียงคล้ายๆคำว่า huomenna คำต่อไปนะ Mennä
Mennä.
<laughs> Mennä
ไป Mennä.
Elina.
Mennä
Mennä.
Mennä แปลว่าไป คำต่อไป Talo
Talo.
<laughs> Talo talo แปลว่าบ้าน บ้านเราก็จะมีคำภาษาอีสานที่พูดว่าตาโลก็คือตาโต ตาโล ตาเหลือกนะคะ ภาษาฟินมี talo ใช่ไหม Talo แปลว่าบ้าน เออคำต่อไป ปีระกา
Piirakka.
<laughs>
Piirakka.
มีภาษาฟินคำว่า ปีรักกะ คล้ายๆคำว่าปีระกาของบ้านเรานะคะทุกคน
Anna Lucky Charm.
เออ ปีรักกะแปลว่าพาย แปลว่าพาย นะคะ
Laita Antti, laita ne lasit.
แล้วก็จะมีคำว่า ปู
Puu.
ปู ปูก็คือ ปูเสื่ออะไรอย่างนี้หรือว่าปูนาบ้านเราอย่างนี้นะคะปูก็จะออกเสียงเหมือนกันเลยกับปูของฟินนะปูภาษาไทยแปลว่าต้นไม้
Punaa.
ต้นไม้ เอาต่อไป ต่อไปนะเอลิน่า
อือฮึ
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนี่ นี่
Sides are correct.
You're almost there.
Syö.
เสื้อ
Syö. Syö. Nam nam nam.
<laughs> เสื้อ
Nam.
เสื้อนะคะ เสื้อภาษาไทยก็คือเสื้อ นี่ เสื้อเนาะ แล้วก็มีภาษาฟินที่ออกเสียงเหมือนกันเลย เสื้อ ใช่ไหม พูดสิ
Syö.
เสื้อ
Syö.
เสื้อ เสื้อภาษาฟินแปลว่ากินนะคะ กิน เอลินาเสื้อ
Itse asiassa mä juon.
เสื้อนะคะคำต่อไป ซื่อ
Syy.
ซื่อ
Joku syy.
ซื่อ อันนี้เป็นภาษาเสียงอีสานนะคะ ซื่อ ซื่อ ซื้อของ ซื้อกับข้าวนะคะ
Varo mua, Antti, varo, varo.
ซื่อ ซื่อ ซื่อ
Mä tulin sun paikka.
ส่วนภาษาฟินซื่อ แปลว่าเหตุผลค่ะทุกคน ซื่อก็มีภาษาฟิน
Noin. Meni.
เป็นไงล่ะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ภาษาฟินกับภาษาไทย ภาษาอีสานบ้านเราก็มีออกเสียงคล้ายๆกันหลายคำนะคะทุกคน
Tää on ihan hyvä. Sun takia.
วันนี้ก็เอามาให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ใครที่อยากเรียนภาษาฟินนะคะ ก็ได้ไป 4-5 คำเนาะ ออกเสียงคล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ปวดหลัง เดี๋ยวเราก็ขอตัวกันไปก่อนเนาะ กินขนมไข่นกกระทา ไข่นกกระทาเนี่ยพูดสิคะ
ไข่นกกระทา
ขนมไข่นกกระทาไซส์จัมโบ้ ก็ไม่ได้อร่อยมากแต่พอกินได้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.
มาบ๊ายบาย มาบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>